โยสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yutt Jung นะครับ <coughs> ไม่รู้ได้ยินเสียงว่า นั่นแหละ วันนี้มารีวิวไอ้เงินนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไอ้เงินเปลี่ยนอะไรไปบ้างใส่อะไรไปบ้างนะครับ ว่าก่อนที่จะได้ทรงนี้นะครับ นั่นแหละก็ สำหรับใครที่ดูคลิปรีวิวเมื่อประมาณหลายเดือนก่อนนะ ก็ทรงก็ประมาณนี้นะครับ แต่ก็ ตอนนี้ก็เปลี่ยนนิดนึงแล้วนั่นแหละไม่มีคลิปลงเดี๋ยวจะมาลงคลิปรีวิวรถกัน ไปดูกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เชลแวบมาแล้ว นั่นแหละ ก็ มาดูกันว่า ทรงมันจะ มีอะไรบ้างนะครับ ด้านบนเลยผมใส่น็อตทองน็อตอุดกระจกนะครับน็อตปิดกระจกน็อตทอง ฝั่งนี้ไม่มีนะครับ <laughs> มีตัวเดียว นั่นแหละน็อตตะกร้าก็ไม่ได้ใส่ไว้นะครับ ก็ปล่อยไว้มันสวยกว่านะ ดีกว่ามีสีเงินมาตัด นะ แล้วก็บางคนหน้ากดครับ กดนิดนึงนะ ผมไม่กดเยอะเพราะว่าตอนนั้นผมใส่ล้อเดิมนะครับ ใส่ล้อเดิมแล้วมันขูด ใส่ล้อตอนนี้ก็ขูดเหมือนกันนะครับ นั่นแหละ ผมก็เลยเอางัดขึ้นสักหน่อยก็ได้ เพราะว่ามันกดลงอย่างนี้มันก็สวยนะ แต่ว่า ยังไงอ่ะ มันทำให้เฟรมเราขาดอ่ะ ไม่คุ้มหรอก นั่นแหละ แล้วก็ โช้คหน้านะครับ โช้คหน้าก็โหลดสุดแกนเลย นะ ไม่ได้ตัดนะครับ โหลดอย่างเดียว แล้วก็ต่อไปก็ บังโคลนหลังก็เอามาใส่แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนั้น ลูกสูบลายนะครับ เพราะว่าดินน้ำอะไรเข้ากองอากาศนะครับ นั่นแหละ ก็ไปทำมาขยายไซส์มานะครับ ประมาณ 53.5 แล้ว เกือบ 54 แล้ว นั่นแหละ มา แล้วก็ ยางหน้า ก็เหมือนเดิมอ่ะ มันไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก ไหนละ โอ้ย อยู่ฝั่งไหนวะ นี่ 50/100 นะครับ ขอบ 17 นะ ล้อเป็น Street Drag rim นั่นแหละ โช้คหน้าก็กระบอกโช้คเดิมนะครับ ปั๊มก็เดิม จานก็เดิม จากนั้นเป็นคลัตช์มือนะครับ คลัตช์มือแท้นะครับ คลัตช์แท้ใช้ได้ เนี่ย แล้วก็ เบาะเอกนาดี ท่อเป็นท่อรันนะครับ ใช้ในสนามแข่งเท่านั้น ท่อรันนะครับ ของประมาณลูก 53 นี่แหละ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ด้านหลังครับ เบรกหลังไม่มี น็อตเพิ่งไปเปลี่ยนมา น็อตไอ้นี่ อาร์มก็เป็นอาร์มเชงนะครับ อาร์มย่นเจาะ แต่ไม่มีหางปลา นั่นแหละโช้คหลังก็โช้คเดิมนะครับ โช้คเดิม อันนี้ก็น็อตก็เปลี่ยนมาเหมือนกัน สเตอร์ก็ขอหมกไว้แล้วกันนะ ล้อด้านหลังนะครับก็อาจจะเล็กกว่าหน่อย นะ ดูจากตานะก็ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนแก้มเตี้ย เพราะว่ายางหลังผมมันรั่วนะครับ รั่วแล้วยางนอกมันใช้ไม่ได้แล้ว ก็เลยเปลี่ยน มันเลยได้แก้มเตี้ยมา อยู่ไหนละ หาไม่เจอวะ หาขนาดยางไม่เจอ นี่ 50/100เหมือนกัน ขอบ17แล้วก็พักเท้าหลังก็ใส่แล้วนะครับ ใส่พักเท้าหลังแล้วเพราะว่า มี คนซ้อน มีแฟนซ้อนด้วย แล้วก็ขาตั้งคู่ก็ใส่เหมือนเดิมนะครับเดิมๆเลยดู สภาพแบบเคอะจัดด้านล่าง แต่ด้านบนก็ รอที่ เฟรมตัวนี้ตอนผมรถชนมาก็เขาเปลี่ยนเป็นสีขาวมาผมก็เลยไม่ใส่ ตัวนี้ก็เจาะเองครับ ใช้คัตเตอร์ ลนไฟเจาะ นะก็ได้ นั่นแหละก็เป็นเอกลักษณ์เลย หน้าไมค์ก็ไม่ได้ใส่นะครับ ใครที่ดูคลิปก่อนก็น่าจะรู้นะครับว่าทำไมไม่ได้ใส่ ก็หมดแล้วตอนนี้ก็ เรือนก็28ครับ เรือน28เรือน28แคมเฮงสุพรรณเฮ้ยแคมบิ๊กบุรีรัมย์ นั่นแหละ เรือนเดิมคว้าน28ใส่กล้องเลสสั้นนะครับ เสียงโซ่ราวลิ้นยังไม่เปลี่ยนนะก็ดังหน่อย ด้านล่างเบาะครับ มา กล่องตัวนี้เป็น อะไรวะกล่องเดิม remap นะครับ 11,000 11,000 หรือ 12,000 รอบเนี่ย 11,000 นี่แหละปามติ๊กก็เปลี่ยนแค่มอเตอร์นะครับ ตอนนี้รถก็แบตหมดอยู่ไม่เชิงว่าหมดหรอกมันก็มีแบตมีไฟมีอะไรปกติแต่ว่ามันสตาร์ทมือยังไม่ได้แบตไม่พอ มาเดี๋ยว ตาในฟังเสียง เบรกหลังก็ไม่มีเด้อ เนี่ยเบรกหลังไม่มี เสียงแบตเสียงอะไรมาไฟมานะครับ ไฟเลี้ยวก็ออก เห็นไหม แต่ว่าสตาร์ทมือยังไม่ได้ เนี่ย เหมือนแบตมันยังไม่พออ่ะ
2,000 years later.
นั่นแหละ <laughs> แค่นี้พอ ขาสตาร์ทก็เปลี่ยนใหม่แล้ว นะ เพราะว่าตอนนั้นไอ้นี่มันหลุด ด้านบนมันหลุดนะครับ ไอ้ตัวสตาร์ท นั่นแหละ ก็มีประมาณนี้ นะสำหรับไอ้เงิน นี่ เป็นไง หล่อเลยไหมล่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ที่อยากนำเสนอนะ นั่นแหละ ใครคิดถึงก็ Facebook จังโตะอมิโนะนะครับ IG ก็ JUNGTO คือจังโตะนะครับ _200S นะครับ นั่นแหละ ก็ประมาณนี้ นั่นแหละสำหรับคลิปนี้มีไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Yutt Jung ด้วย ไว้เจอกันคลิปใหม่ครับ บาย